สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพาเด็กๆไปเที่ยวกันที่ศูนย์การเรียนรู้เกาะลำพูค่ะ มาถึงพี่กิมก็ช่วยวางรองเท้าให้ทุกคนเลยค่ะ ด้านในนะคะก็สแกนค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ห้องนี้นะคะเหมาะสำหรับเด็กๆมากเลยค่ะ เพราะเป็นห้องนิทานค่ะ แถมยังมีบ่อบอลด้วยนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ ติดกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องสืบค้นความรู้ด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ มีอยู่ด้วยกันหลายเครื่องนะคะ
มันไม่มีโครงกระดูกด้วยอ่ะโครงกระดูก โอ้ ต้นกระบองเพชร
อืม รู้จัก
ต้นไม้ไม้ไม้แมงคุม เป็ด ก้าก้าอะไรกัน นี่คืออะไรอ่ะคุณยาย คุณยายป้าหนูปิดด้วย จ้า เอาเลยไปอยู่
พี่กิมพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
Are you ready? เอาสี yellow yellow โอ้สีเหลืองถูกต้องค่ะ หนึ่งคะแนน อ่า ต่อไปข้อที่สอง เอาสี green green สีอะไรคะ
สีเขียว
ถูกค่ะ สองคะแนนค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า เก่งมาก
ต้นสอง
ครับเร็วเร็วเร็ว เอาดูซิ ใครมาถึงก่อน น้องปิน อ้าว พี่ปินเก่งมาก
ปิดท้ายด้วยเล่นสไลเดอร์ก่อนกลับบ้านค่ะ